พี่แก้วถามผมเสียแล้ว ผมถามตัวเองเหมือนพี่พงศักดิ์จ่าแก้วก็ได้ ผมถามว่าตัวเองที่บอกบอกว่าเป็นผู้สมัครทางเหลือไม่ ทางเหลือไม่ผมเคยไม่เคยบอกว่าแบบเดิมไม่ดีแบบเดิมดีไม่ใช่ไม่หวาไม่แบบเดิมดีนะครับแต่เป็นทางเหลือไม่ คือความไม่ ข้อแรกคือผมขนไม่ ขนไม่แน่นอนทางการเมืองครับผมไม่เคยลงเรือตั้งไรมาพึก นะครับไม่เคยเรือตั้งไรมาเลยนี่คือคนไม่ความไม่ข้อที่สอง นะครับเสนอแนวนโยบายแบบไม่ คำว่าแบบไม่ นะครับผมจะบอกนโยบายของผมให้คนเห็นผาเป็นรูปธรรมว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่งในวันไหนกับใคร และบอกให้ว่าเราที่ทำเพื่อให้เกิดพันนั้นให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจคนเอิญอาจจะมีนโยบายที่ดีว่าถูกโทษใจว่าก็เหลือคนเอิญนั่นคือธรรมดานะครับและที่สำคัญที่สุดการเมืองไม่วันนี้บรรยากาศวันนี้การเมืองไม่แค่สร้างสรรค์ข้อสุราษฎร์ธานีจริงๆครับวันนี้ปรบมือที่ครับ นี่คือคนไม่นะครับที่จะบอกว่าคนไม่ หลังจากนั้นนะครับคนไม่ไปทำอบจก็จะได้อบจที่บริหารโดยคนไม่ นี่นะครับที่ผมบอกนะครับที่บริหารโดยคนไม่เพราะความเป็นไม่นะครับที่เขาจะถามว่าไม่ตรงไหนบริหารโดยคนไม่ซึ่งอาจจะต่างจากแบบเดิม ต่างจากคนเดิม นะครับขอผมก็จะนำเสนอในความไม่เช่นการมีส่วนรวมของพี่น้องประชาชนตามรัฐชุมชนองค์กรชุมชนต่างๆเครือข่ายกลุ่มก้อนต่างๆสามารถเข้ามาวางแผนใช้งบประมาณของท้องถิ่นได้ เป็นความไม่หลายๆอย่างที่จะเกิดความไม่ความไม่คือสิ่งที่ยังไม่ได้ทำพยายามที่จะทำตั้งกองการเกษตรยังไม่มีกองการเกษตรที่ในในสุราษฎร์ธานีเออนี่คือความไม่ที่เสนอเข้าไป นะครับนี่คือที่นำจะบอกและนำเรียนทุกๆคนนะครับว่านี่คือที่อยากจะพูดด้วยใจจริงนี่คือความไม่ที่เสนอเพื่อจะให้ทุกๆคนช่วยกันพิจารณานะครับผมเชื่อเชื่อมั่นและศรัทธาในการจัดการของคนสุราษฎร์ธานีทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้ากำนันย่าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนายกอบจขอหม้อที่ตั้ง แต่วัน หลุดสร้างไม่ต้องแกงแล้ว ขอบคุณหมาครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ